สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้จัดไป 2 องค์นะครับ ราคาโปรนะ นี่พิมพ์ใหญ่ องค์นี้น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะครับ นี่มีเม็ดนี้เด็ดนะ เห็นไหม พระน่าจะโดนลอกมาไหมเหมือนจะมีลักด้วยนะ แต่หนานะ องค์นี้พระหนานะครับ ทรงดี เห็นไหมไหลสุดๆ ไหลกิ่วๆ พิมพ์เหมือนว่าระฆังพิมพ์ใหญ่ แต่ตัดไม่ชิดนะ นี่ฮะ องค์นี้เอาไวๆนะ เอาไป 2,500 พอนะครับผมจัดโปรให้นะครับ บอกแล้วจัดโปร นี่ จัดโปรให้นะ ได้มาไม่แพง ผมก็แบ่งไม่แพงนะ ใครชอบจัดไปนะ 2,500 นะครับ นี่เม็ดมวลสารนะครับ เห็นไหม โอ้ข้างสวย เนี่ยข้างเนื้อจัดมากเลยนะ ไม่แพงนะครับ 2,500 นะ พาได้หนานะครับ ฟอร์มเหมือนว่าระฆังเลยนะ เนื้อหนึกนุ่มนะ ด้านหลังนะครับผม อ่ะ 2,500 นะครับ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ มา ฐานแซม บางขุนพรหมนะครับ นี่ก็เนื้อจัด เอาเท่ากัน เอาไป 2,500 นะครับ สวยนะ คมดีนะครับ บอกแล้วจัดโปรไม่แพงนะครับ ทักมาขอรูปเพิ่มนะครับผม ข้างนะครับ โซนแก่ปูนหน่อยแต่ก็มีมวลสารนะครับ นี่ฮะ ถ้าไม่มีซ่อมนะครับ ฐานแซมบางขุนพรหม สวย หลังล่ะ นี่หลังสวยนะครับ เน่าเลยนะ หลังเน่าเลยนะครับ พระแบบนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมขาย 4-5 พันนะครับ นี่ฮะ เอาไป 2,500 นะครับด่วนๆไวๆนะ กำไรบางๆนะครับผมทักมาแล้วกันเนาะขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับ FC โอเคคลิปนี้นะครับองค์ละ 2,500 นะครับผมถูกใจทักมานะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ